โยโฮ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  Merry Christmas Merry Christmas ทุกท่าน ฉันมีชื่อว่าซันต้า ก็ซันต้านั่นแหละ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยทุกๆคนนะครับผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Northpole Tycoon นะเราก็เติมเต็มในส่วนของเดือนธันวาที่โคตรจะร้อนนะครับประเทศเรานี่โคตรจะร้อนจริงๆฮะเดือนธันวาปีนี้นี่ดูจากการแต่งตัวพี่ดูดิเป็นซันต้าคลอสหรือเปล่า เหมือนโจรขึ้นบ้านมากกว่ากดนี้ใช่ไหม อุ้ยสร้างเป็นกำแพงครับเริ่มมาแล้วก็20 บาทตรงนี้อัพไปก่อนอื่นเลยเราอัพเป็นกำแพงหน้าบ้านก่อนใช่ไหมเรากำลังสร้างบ้านให้ซันต้าก่อนเราจะได้สร้างหลักปักฐานไว้เพื่อแจกของขวัญให้เด็กๆนะ แล้วตรงนี้20 บาทคืออะไรอุ้ยคือรั้วว่ะ กดไปอุ้ยเริ่มมีปูพื้นบ้านแล้วว่ะ ลองสร้างตรงนี้ดิพี่อยากรู้มันคืออะไรอันนี้คือบ้านกูใช่ไหมเนี่ยขึ้นโค้งแล้วด้วย นี่มันบ้านซันต้าหรือเปล่าทำไมมันแคบจังเลยซันต้าตัวบักเอฟ นี่อะไร โอ้ประตูบ้านครับเข้าได้ไหมอุ้ยเข้าได้ด้วยว่ะโอ้แต่ข้างในไม่มีอะไรครับยังมืดตื้อเลยอุ้ยอันนี้เด็กน้อยเด็กน้อยมาทัศนศึกษาโอ้ welcome welcome ถึงบ้านกูจะไม่เสร็จนะมึงจะเข้ามาดูอะไรเนี่ยฮะกูขึ้นโครงบ้านเองอยากได้ของขวัญจากฉันไหมเด็กๆโอ้โหแต่เด็กไม่สนใจกูเลยอุ้ย125ตรงนู้นครับเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์เพื่อสร้างมัน พอสร้างจะได้รู้กันว่ามันคืออะไร Snowman Snowman หรือแท่งอะไรครับเนี่ยมันกองหิมะชัดๆเลยตรงนี้คืออะไร เฮ้ยซื้อปุ๊บมีแขนแล้วด้วยครับ ออกจะเดินวนไปวนมาหน่อยนะเพราะว่ามันเกมนี้มันเป็นเกม tycoon แล้วก็ต้องเดิน up เดินอะไรแบบนี้เฮ้ยนี่ไงสวยแล้วพี่ว่าน่าจะ up นี่ไงมีข้างในด้วย up ไปเลยครับ โอ้ต่อไปนี้โอ้ยมีที่นั่งแล้วด้วยฮะข้างในอ้าวอันนี้70พอดีเลยเนี่ย up ไปเลย อุ้ยมีสุ่มไฟมีกองไฟแล้วด้วยฮะ ตรงนี้เลยอุ้ย80นี่ไงโอ้มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วยครับแล้วก็65ตรงนี้เลยอัพไปเลยฮะ อุ้ยที่เขียนหนังสือของซันต้าพี่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้คือบ้านซันต้าหรือเปล่าก็พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันคือบ้านคนธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่รู้อุ้ยมี2เตียงอย่างเงี้ยพี่คิดว่าข้างบนน่าจะเป็นซันต้าและข้างล่างนี้ให้กวางมานอน <laughs> อุ้ย สวัสดีเธอเป็นใครกันฉันอัพมาเนี่ยคือเธอก็อยู่ในบ้านฉันแล้วเหรออันนี้น่าจะเป็นบ้านคนนะครับเนี่ยน่าจะไม่ใช่บ้านซันต้านะทุกคนนะ ไปอัพไปครับเป็นทางเดินทางใหม่และตรงนี้ก็เป็นของโอ้ยเป็นพวกถังไม้แล้วก็ต้นไม้ข้างบ้านอยากรู้จริงๆเลยว่าเราจะสร้างไปถึงไหนนะ part นี้พี่ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสร้างถึงไหนนะทุกคนนะ โอ้พี่ไปดูบ้านคนอื่นดีว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ เอา กูตกน้ำตายด้วยเหรอเนี่ยทุกคนโอ้ฝั่งนู้นเขาก็บ้านยิ่งใหญ่มากเลยนะทุกคนนะโอ้บ้านนู้นเป็นฝั่งคนหมดเลยนะฝั่งแบบ player ด้วยกันนะครับผมโอ้บ้านเขาสร้างอย่างใหญ่อะทุกคนบ้านเราก็ใช่ย่อยนะอันเนี้ย โอ้ my god ไม่ใช่บ้านคนแล้วล่ะดูทรงละทางเข้าแบบนี้อาจจะเป็นศาลาพักใจก็ได้ที่โดนหักใจหักอกหักใจโอ้โหเธอเจ็บจี๊ด อุ้ยมันเป็นบ้านคนเหรอเราเข้าใจนึกว่าศาลาพักใจจริงๆไอ้ยา ข้างในนี่มันโอ้เป็นประตูบ้านครับเข้ามาได้นะ แต่ตังกูก็ไม่พออยู่ดีหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยฮะอุ้ยสวยมากเลยนะฮะแต่ว่าข้างในนี้น่าจะกลวง บ้านนี้น่าจะบ้านคนรวย350ฮะ อุ้ยมีโต๊ะยาวด้วยครับเอาว่ะ อุ้ยมีจัดปาร์ตี้อยู่ข้างในนี่ครับผมอุ้ยตรงนี้375โอ้มันเป็นถังไม้ครับถังไม้โอ้อันนี้เสร็จแล้วนะบ้านหลังนี้นะครับผมจัดปาร์ตี้สั่งสรรค์นะครับผม Merry Christmas นะและของขวัญตรงนี้ฉันก็มอบให้แล้วกันไอ้พวกเด็กน้อยซานต้าต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย ในการสร้างบูรณะหมู่บ้านแห่งนี้จากที่มันโล่งๆอย่างนี้ฉันจะทำให้มันเป็นหมู่บ้านที่สงบสุขและมีความสุขให้ได้ โอ้และทางใหม่เหรอเนี่ยโอ้แม่เจ้าฮะมันใช้500โอ้มีทางวนด้วยครับงานนี้ได้ใช้ตังค์เยอะมากแน่ๆฮะไป อุ้ย มีบอกทางด้วยว่าทางนี้ไปทางไหน ไปครับ เป็นพื้นหินนะแม่งเอ้ย อุ้ยทหารรูปปั้นทหารเหรอครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นพายุเอ้ยพายุ <laughs> เป็นน้ำพุครับไม่ใช่พายุและตรงนี้ครับเขาวางอะไรเนี่ย อุ้ยแท่งอะไรครับเนี่ยเฮ้ยพี่อยากรู้มากเลยครับตรงนี้มันสร้างแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับพวกเด็กน้อยเนี่ยมันมาเดินถึงนี่เลยครับ เออดีดีดีมีเขาเรียกว่ามีการตามทางด้วยนะอู้ใหญ่มาก อ๋อนี่คือ toy shop หรอร้านของเล่นว้าวแล้วนี่คืออะไรครับ toy shop snow อ๋อก็มีแบบพวกต้นไม้แล้วก็กองหิมะนะครับผม ดูดิข้างใน โอ้เป็นชั้นวางครับอุ้ยของเล่นเต็มไปหมดเลยฮะโอ้แม่เจ้ามีพวกหมีพวกม้าพวกลารูบิกก็มีฮะแล้วก็ โอ้มีมังกรเคี้ยวกุดแล้วก็มีเป็ดด้วยโอ้ย นึกถึงเพื่อนรักผมเลยฮะสมัยชาติปางก่อนที่กำลังฟาร์ม Blox Fruits กันอยู่ระลึกชาติระลึกชาติอุ้ยเรียบร้อยแล้วว่ะเอาเรื่องพี่น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าพี่สร้างไม่เสร็จเลยเนี่ยไอ้ลานตรงนี้คือพี่ก็ยังไม่สร้างโอ้โห น่าจะเหลืออีกเยอะเลยครับทุกคนดูดิ เยอะมากแต่หน้าคลิปเดียวน่าจะไม่เสร็จแน่ๆฮะโอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนฮะพี่ก็รับบทเป็นซานต้านะในหนึ่งคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้น้องๆมีความสุขในการเฉลิมฉลองสิ้นปีนะครับผมช่วงนี้นะครับ Merry Christmas ครับทุกคนครับหน้าหนาวอย่างนี้ซานต้าใส่ชุดหนาๆแบบนี้ก็ร้อนตายห่าพอดีโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อกูเยอะๆด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เองนะครับผมดูร้าน toy shop อยู่ข้างหลังพี่นะ นี่แหละพี่จะเอามาแจกของขวัญให้เด็กๆกันนะครับพี่ไม่ได้ซื้อนะกูจะขโมยเลยกูเป็นโจรมากกว่าเป็นซานต้าอีก <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม